จะไปรับออเดอร์กันนะคะ เพราะว่าลูกค้าเข้าแล้วตื่นเต้น
เข้ามาค่ะ
มันไม่มีเสียง
ให้น้ำเด้งขึ้นเด้งลงอืมบู
ขอเวลาอีกสามชั่วโมง
ขออีกสามชั่วโมง
กดวิธีการต้มเส้นพาสต้า
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ O'Daisy Dare To Work ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ศิวาคาเฟ่ค่ะคือเมื่อกี้แอบเข้าไปแล้วคือมันมีความแบบราชวังมากสวยมากข้างใน แน่นอนนะคะเราอยู่ที่คาเฟ่วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วัน
ไม่ไปปลูกต้นไม้
อ้าวอย่าว่าเพื่อน
มาทำอะไรคะวันนี้
เวลาเราไปคาเฟ่เราอยากกินกาแฟอร่อยอร่อยขนมเค้กอร่อยใช่ไหมวันนี้เลยพา O'Daisy
มาทำโอเลี้ยง
ฮะ
ชายามเย็น
ฮะ
มาทำไม
เฮ้ยอย่าปล่อยมุกไปดิเฮ้ยรับรับมุกไปดิเดี๋ยวอันนี้เราตัดกันแบบหนึ่งกูไม่วันนี้พา O'Daisy มาเป็นพนักงานที่ศิวาคาเฟ่กันจะได้ทำทุกอย่างเลยชงกาแฟ
ได้กินไหม
ได้กินไหมแต่อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเราทำแล้วจะกินได้หรือเปล่า
เราต้อง
นอกจากตื่นเต้นแล้วเนี่ยเราต้องสร้างความประทับใจให้ลูกค้าลูกค้าจะได้กลับมากันอีกรอบหนึ่ง
น่ากลัวอยู่นะ ลูกค้าจะกลับมาไหมถ้าเรา
สรุปพรุ่งนี้ลูกค้าหายหมดร้านเลย
ไปเช็คดูในคอมเมนต์
ติดป้าย O'Daisy ห้ามเข้า
จะเป็นยังไงเราไปดูกันข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
Let's go ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านแล้วนะคะ ทุกคนร้านสวยมากอลังการสุดๆไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะขอเชิญพี่จีจี้เจ้าของร้านนะคะมาสัมภาษณ์กับเราหน่อยค่ะ
จีจี้สวัสดีค่ะ
ค่ะก็จีจี้นะคะเจ้าของร้านศิวาคาเฟ่
อยากถามค่ะเพราะว่าเห็นร้านสวยมาก อยากรู้ว่าทำไมพี่จีจี้ถึงเลือกมาเปิดร้านคาเฟ่ศิวาคาเฟ่ค่ะ
อืมก็เริ่มต้นจากความชอบก่อนเลย ชอบไปคาเฟ่ต่างๆ ในประเทศไทยอะไรเงี้ยชอบถ่ายรูปใช่
แล้วพี่จีจี้หนูอยากถามว่าการที่เราจะเป็นเจ้าของกิจการธุรกิจคาเฟ่แบบนี้ค่ะ มันต้องใช้ทักษะอะไรที่จำเป็นบ้างคะ
ต้องมีความรู้ก่อนนะคะว่าจะต้องออกมาในรูปแบบไหนแนวไหนอย่างเงี้ยค่ะสร้างร้านยังไงก็คือเดินทางดูงานทั่วทุกที่เลยนะคะ ศึกษาก่อนที่เราจะเปิด
ถือได้ว่าเก็บมาหลายคาเฟ่แล้ว
ใช่เก็บมาหลายคาเฟ่แล้วรสชาติกาแฟหรือว่าอาหารต่างๆ
แล้วพูดถึงองค์ประกอบบ้างดีกว่าค่ะ อย่างพนักงานเนี้ยค่ะ อะไรจะเป็นสิ่งที่จำเป็นบ้างคะ
อ่าก็ในเรื่องของการบริการไม่ว่าจะเป็นด้านการเสิร์ฟเอยบาริสต้าเอยหรือเชฟเอยนะคะ
วันนี้
ก็สำคัญทั้งหมด
พวกหนูขอเป็นลูกมือ
วันนี้พอ
ขออนุญาต
บาริสต้าสาว
อันนี้แบ่งกันหรือยังเอ่ย
ยัง
ตอนนี้บอกบอกปลายังไม่ได้ล้างเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีหน้าที่นั้นค่ะไว้ใจให้พวกหนูเป็นบาริสต้าไหมคะ
ไว้ใจ
ไม่รู้ไม่พูดไม่ได้
เดี๋ยวหนูขอเป็นเจ้าของ
รอคนนี้ไว้นะคะ
ถ้าไม่ไว้ใจถ้าไม่ไว้ใจให้ทำอาหารหญ้ากับต้นไม้ข้างนอกอย่าง
ตัดได้
ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปจับฉลากหน้าที่กันดีกว่าค่ะ เราจะมาให้พี่จิจี้เป็นคนสุ่มให้เราทุกคนนะคะว่าใครจะได้หน้าที่อะไร เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้ ว่าคนนี้เป็นคนแรกนะ
เมื่อกี้แอบเห็นถามหาว่าทำไมไม่มีบอกเรา
จริงๆนะเนี่ย
เริ่มหวั่นละ
เอาเริ่มเลยไหมเริ่มจาก
เริ่มจาก
การเริ่มอะไรคะ
อะไรเนี่ย
ล้างบ่อปลา
ตัดแต่งต้นไม้ อุ้ยพนักงานเสิร์ฟ
เดี๋ยว
คนที่สอง
อะไรเอมม่า
ไปเลยค่ะ
ไม่ได้อะไรคะ
อยากกินค่ะ
โอ้ย
เป็นแบบฝ่ายชิม
อะไรเอ่ย
เด็กเก็บโต๊ะ
ไป
พนักงานในครัวสองแสดงว่าต้องมีหนึ่ง
ค่ะอาจจะรอนานหน่อยนะคะเพราะเชฟกิน
ก็ลองชิมอยู่ว่าผ่านไหมอ่ะคนที่สามเริ่มเลยนะจ๊ะ
จานิส
สั่งเฮ้ยนี่เหมาะมากน่ารักมาก
ว้ายพนักงานแต่งเค้ก
คุณแย่งหน้าที่ผมนะคะ
มากันต่อคนที่สี่จ้า
สเตฟานี
เหลืออะไรบ้างรปภพนักงานรับออเดอร์ เดี๋ยวเริ่มเลย
คือถ้าได้หนูกับนาซาทำในครัว ลูกค้าไม่ได้กินวันนี้
อาจจะมีควันนิดนึงไฟไหม้
ไปเปล่า
พนักงานชงน้ำบาริสต้าบาริสต้าที่เป็นใฝ่ฝันหรือเปล่า
ทำเป็นไหม
ทำเป็นไหมประเดี๋ยวอ่ะต่อเลย
ทำชินี่นะคะ
นี่
อ่าทำครัวเหมือนกันค่ะครัว
ผมลิขิต
แต่งหน้า
แล้วค่ะลูกค้า
แล้วซ่าทำอะไรนะ แต่งหน้าเค้ก
มีสองคนเชฟมีสองคน
ทวนอีกครั้งหนึ่ง
ก็เดี๋ยวค่ะ
พนักงานเสิร์ฟ
เป็นเชฟค่ะ
แต่งหน้าเค้กค่ะ
รับออเดอร์
รับออเดอร์
เป็นบาริสต้าค่ะ
บาริสต้าสาว
เชฟค่ะ
เบเกอรี่เชฟค่ะ
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปทำหน้าที่ของตัวเองกันเลยค่ะ
ไปเรียนรู้กันค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปรับออเดอร์กันนะคะ เพราะว่าลูกค้าเข้าแล้ว ตื่นเต้นประเด็นคือต้องจำไง เมนูค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่ในครัวแล้วนะคะเราก็ปล่อยให้พี่ๆทำหน้าที่ของพวกเขาไปนะคะ แต่ว่าเราจะมาทำภารกิจที่สำคัญที่สุด
นั่นก็คือ
ของร้านนี้นั่นก็คือ กินค่ะ
วันนี้เราจะมีเมนูข้าวหน้าปลาแซลมอน
โอ้
แล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่า
โอ้ยน่ากินมาก
อ่าดูกันว่าจะกินได้หรือเปล่า เริ่มกันเลย
เริ่มค่ะมาค่ะ
เดี๋ยวเราทำน้ำ shake กันก่อนดีกว่า
โอเคค่ะ
ง่ายๆ
กาแฟดำส้มเหรอคะ
shake นะคะแล้วก็วันนี้อยากกินน้ำอะไรดี
ให้หนูเหรอคะ
ใช่
ลูกค้าอย่าพึ่งนะคะพึ่งนะคะหนูขอแบบอะไรที่แบบเปรี้ยวๆค่ะชอบกินเปรี้ยว
ๆส้มแล้วกันนะจ๊ะ
ค่ะ
ใส่หัวส้มไปหัวเชื้ออ่ะดูท่าทางก่อนนะคะว่าเราจะทำกาแฟกันได้ไหมประเดี๋ยวพอจ้า
โอ้หัวเชื้อใส่นิดนึงจริงๆ
หัวเชื้อใช่นี่สับปะรดค่ะ มากกว่าหัวเชื้อส้มนิดนึงจะได้ออกเปรี้ยวเข้าไปอีก ขั้นตอนนี้แหละค่ะว่าเราจะรอดหรือไปนะคะก็คือว่าน้ำจะกระเด็นใส่ เราจะต้องปิดฝาวิธีเขย่าคือจับหัวจับท้าย เริ่ม
โอเคค่ะ
เข้าค่ะ
มันไม่มีเสียง
ให้น้ำเด้งขึ้นเด้งลงจนสุด
ตัวเด้ง
แต่ตัวไม่ต้อง
ไม่เด้ง
จากนั้นเราเท โอ้อันนี้คือ shake ดี shake จนน้ำละลายหมดน้ำแข็งละลายหมดเกลี้ยงชิมก่อนนะคะทำเองอร่อยเองชิมเอง
อร่อยแน่นอนค่ะ
ชื่นใจ
สดชื่น
ไหนดูอีกครั้งนึงค่ะ อืมบู
คาปูเย็นค่ะ อย่างเดียวเหรอคะ ได้ค่ะ ลายมือก็จะไก่เขี่ยแบบว่าสุดๆ เพราะว่าเน้นความเร็วนะคะทุกคนรับออเดอร์ค่ะ
ค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นออเดอร์แรกนะคะ อุ้ยน่ากินมาก หรือว่าเราจะกินก่อนลูกค้า มานี่มาแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ
เอาละค่ะ
ตอนนี้ก็ถึง
เค้กก็มาเรียบร้อยแล้ว
ช่วงที่น่าเป็นห่วงที่สุดของที่สุด
อันนี้เราข้ามขั้นตอนในการทำเค้กแล้วเรียบร้อย
ใช่ถ้าเกิดว่าให้รอเซตแป้งทำครีมก็คือ
ไม่ได้กิน ถ้าเราให้เราทำถ้าเรา bake ด้วยก็คงไม่ได้กิน
อ่ะเริ่มต้นเลยนะคะเราก็จะต้องเรียงวางผลไม้ก่อนนะคะตัวนำก็คือสตรอเบอรี่หั่นครึ่งค่ะ
ไม่เราต้องเราต้องเอาไอ้
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่ต้อง
ให้เกิดความสวยงามอ่ะเราก็ลองจัดดูเลยค่ะเอาไปซ้อนขึ้นเลยว่าใครจะทำสวยกว่าใครจินตนาการได้เลยค่ะอันนี้อ่าไปแล้วค่ะเค้กจะแตกก่อนอย่าให้มันหล่นนะคะ
จริง
ลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ
ขอเวลาอีกสามชั่วโมง
ขออีกสามชั่วโมง
Three hours later.
เสร็จแล้วค่ะ
เสิร์ฟลูกค้ากันค่ะ มาค่ะ ขอบคุณค่ะ แก้วแรกไม่หกนะคะแก้วที่สองไม่รู้
เริ่มต้นจากปอกแตงกวาก่อนนะคะ
ปอกแตงกวาเหรอคะ
ใช่
ทำไม
อันเลยค่ะ
นี่ใช่ไหมหนูทำได้ปอกใส่ไหนคะ
นู่นค่ะซิงค่ะซิง
อ๋อปอกใส่ซิงค่ะ
ปลาทอด
ล้างให้สะอาดนะคะ เกล็ดยังอยู่นะคะ
จากนอ
ค่ะทุกคน
นอร์เวย์
นอร์เวย์
อ่าน้องตายมาประมาณสี่เดือนแล้วค่ะ
โอ้โห
กว่าจะถึงไทย เบาๆนะคะ ได้แล้วได้แล้วแปลก่อนแปลปลา
เราไปดูกันค่ะทุกคน
แม่เลิก acting ก่อนเนาะแป๊บนึง
ทำอะไรกันคะ
นี่นะคะทุกคนวิธีการต้มเส้นพาสต้า
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรโอเคตั้งค่ะตั้งเส้นตั้งเส้นโอ้ตายแล้วตั้งปังปังปังไปแล้วกลับมานี่ค่ะไม่ต้องยุ่งแล้วค่ะเราจะจัดจานแล้วนะคะ
สู้ๆนะเอ็มม่า
เอ็มม่าเส้นได้ยังลูกเอาตักใส่กระบวยนี้
แม่ว่ามันสุกยังคะ
สุกแล้วค่ะ
สุกแล้วแหละ
เวลาเราจำกัด
อืม
ถ้าไม่สุกก็ต้องขออภัยไปนะที่นี้นะคะ หมดแล้วค่ะเอายังค่ะ
ลงกระทะเลยค่ะเอ็มม่า
ผัดด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไปค่ะ
ขึ้นลูกขึ้นเอามาเลย
ขึ้นค่ะ
คนหนึ่งถือคนหนึ่งหนีบ
นี่เหรอคะ
มันเยอะไปหรือเปล่าลูกหมุนทีเดียวโอ้ ไปโอ้ตรงกลางค่ะ
โอ้นี่
อ่ะ
นี่
อ่ะอ่ะเมนูนะอ่ะ
เย้
เสร็จสิ้นแล้วนะคะสองเมนูไปชิมกันเถอะ
ไปค่ะเอาอ้าว อ้าวให้หนูหั่นทำไมคะนี่
โอ้ยลืมใส่ค่ะ ไม่เป็นไร
โอเคค่ะทุกคนก็หลังจากที่เราได้รังสรรค์เมนูนะคะที่น่าอีทเหมือนคนทำเลยนะคะก็ทำเสร็จแล้วนะคะ
เริ่มเลยค่ะ
มีเอ้ยมีปลูกต้นอ่อนด้วยนี่นะคะเฮ้ยปลูกต้นไม้ตรงนี้
ไม่อันนี้คือ challenge กินแล้วต้นไม้ห้ามล้มนะคะที่ตั้งอยู่
อยากสอบถามเชฟว่าเสียงกรี๊ดในครัวเมื่อครู่คืออะไรคะเปิดเลยนะ
ไม่คือมันเป็นการสะดุ้งปลา ใช่ค่ะมันเป็นสูตรของทางร้านนะคะ
เส้นพาสต้า
เอาเป็นว่านะคะเอมม่ากับจินนี่ควรจะไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่เชฟ
ภาพรวมเนี่ยถือว่าสดชื่นเลยนะคะกับเมนูรังสรรค์ออกมาได้ดี ในยามเที่ยงตอนนี้แต่ถ้าให้เลือกกินจากเชฟสองท่านพวกเราแวะก๋วยเตี๋ยวข้างหน้าดีกว่า
หยอกหยอกหยอก
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการได้มาทำอาชีพในคาเฟ่ครั้งแรกเต็มสิบให้เท่าไหร่กันบ้าง
ถ้าความวุ่นวายนี่ให้สิบเต็ม ความสนุกสนานก็สิบเต็มนะ
ตอนแรกแอบเข้ามาเกรงมากเพราะร้านพี่จี้สวยมาก
สวยมาก
สวยมากจริงแบบพระราชวัง
ราชวังอ่ะ พวกเรา O'Daisy ก็ต้องขอบคุณพี่จีจี้ด้วยนะคะพวกเรามาร่วมความวุ่นวายในครั้งนี้ แล้วก็
ยังไงเราต้องมากันอีกแน่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวแวะมาอีกแน่นอน
นะคะกรุงเทพมหานครของเรานี่เอง
ค่ะก็ยังไงก็ขอให้พี่จีจี้ฝากร้านนะคะ ว่าจะมาเนี่ยมาได้ยังไงหรือว่าต้องมีการทักเข้ามาก่อนไหม
ได้ค่ะ ก็คือร้านของเราตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะลาดพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบ เปิดตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่มเลย แล้วก็ปิดทุกๆวันพฤหัสนะคะของอาทิตย์ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ใครที่มีรถเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าเพราะทางร้านเนี่ยมีที่จอดรถพร้อมเรียบร้อยเลย
ที่จอดกว้างมาก
อี พี นี้พวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe O'Daisy ทุกช่องทางเลยนะคะ รอดูกันว่า อี พี ต่อไปเนี่ย เราจะไปวุ่นวายที่ไหนนะคะ บ๊ายบาย